สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านครับ น่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานดูดาวของอุทยานแห่งชาติขุนสถาน ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดลานดูดาวนะครับ ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเล 1,485 เมตร
ขาลงเอากลับเองเลย
สุดยอดครับ มันเป็นอะไรที่มีแต่หมอก
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อากาศกำลังน่าจะประมาณ 23 24 องศาได้นะครับ ตอนนี้จะเห็นทะเลหมอกหมอกล้วนๆหรือ
อืม
บอกเพราะเราเหนื่อยบอก
เมฆไม่รู้เนี่ยไม่หมอกหรอกเมฆแล้วเนี่ย
น่าจะเมฆ
ลมกำลังดีตอนนี้อืม
ลมหวือมาก
ลมกำลังดีมาก
ดูฮะ The Mist
ตกชิบหายเนี่ยลงยังไงเนี่ยนะ
วันนี้เรามาจังหวัดน่านเนี่ยครับ มากิจธุระสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
ซึ่งเราเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเช้า ซึ่งตอนนี้ตอนจากนับจากนี้ไปเนี่ยเรากำลังจะ
ถ้าเราออก
เที่ยว ลางานมาเที่ยว
เฮ้ย
เย่ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ข้างล่างประมาณหนึ่งพันเท่าไหร่นะ
พันสามแปดสิบห้า
พันสามแปดสิบเมตรเนาะข้างล่างข้างล่างขึ้นมาประมาณ แม่งไม่กี่เมตรเองเหนื่อยชิบหายเลย ก็บอกว่ามันก็อากาศค่อนข้างดีนะครับ อากาศประมาณนี้กำลังดีเนาะยี่สิบหน่อยๆลมกำลังดี ผมว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ มันไม่ดูดาวแหละมันลานดูดาวไม่ใช่ลานดูวิว
แล้วไหนได้
เนาะมันจะไม่เห็นวิว
ต้องกลางคืน
ถ้าอยากจะดูดาวต้องมาตอนกลางคืน
อื
นะเพราะตอนกลางวันเนี่ยไม่มีดาว
ม อืม
แต่เรามีดาวหนึ่งคนตอนนี้ ดาวนะครับ
และดาวบนหัวเยอะแยะเลย
อืมกำลังมึนๆตอนนี้
โคตรเหนื่อย
ดูสภาพผู้ร่วมทริปของเรานะครับ นี่นี่เจจังเป็น guest
โคตรเหนื่อยเลยครับ
มีคนลาออกไปคนหนึ่งค่ะ
เจจัง
มีคนไม่ไหวหนึ่งคนครับ
มีเอาไปหนึ่งคน
ตกรอบแล้ว
ตกรอบไปหนึ่งคนครับ คือสตีเวนเชนนะฮะ ตกรอบไปแล้วหนึ่งคน he's out เนาะเราตะโกนตะโกนตะโกนมีมีเอโคไหมเอโคป่ะ
ลอง
เอ็กโค
ฮัลโหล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 ไม่ใช่
โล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 
โหลพ่อง
โลพ่อ
หนึ่งโหลมีกี่ชิ้น
สิบสอง
เออฉลาดมาก
สติยังดีอยู่
อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
เออ ฉลาดนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เนี่ย ขึ้นมาเล่นๆขำๆ ไม่มีที่จะไปแล้วจริงๆโดนหลอกมา
สุดยอดเลย
คือคนขับรถบอกว่าให้ขึ้นมาดู
เขาก็ไม่ได้บอกให้เราเดินขึ้นมาบนนี้เอาจริงๆ
เราพบ อ้าวเหรอ
อืมลน
เขาบอกให้เราขึ้นมาดูแต่เราเขาไม่ได้บอกให้เราขึ้นมา
ก็สวยดี อากาศดี
ป้าดาว
ที่สำคัญ
แต่มันมีคนขึ้นมาถึงคนแรกเว้ย
รองเท้าเล็ก กางเกงนี่เฮียแล้วครับ วิ่งขึ้นมาด้วยครับ
โอ้สวยมากครับ
ปัญหาคือ New Balance กูเนี่ย
ไปเหมือนกันครับ เละแล้วเนี่ย
เละแล้วเนี่ย สะอาดเลย
เกงเกงก็เละครับ
แม่ง เดียวกางเกงมาสองตัว ก็โอ้ตอนนี้เราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าเรามีอะไรคืบหน้า เราจะมา report อีกครั้ง สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าดอยเสมอดาวจังหวัดน่านนะครับ ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันแต่วันนี้ก็เมฆอ่าค่อนข้างปิดเนาะอากาศค่อนข้างปิดทำให้เราไม่เห็นได้อย่างที่หวังนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ตอนนี้ใช้ได้เลยนะแต่วันนี้จริงๆแล้วมีพระพระจันทร์ตรงนู้นอีกดวงหนึ่งแต่ ฟ้าปิดไปแล้วน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ
หายไปแล้วเรียบร้อย ภายในเวลารวดเร็ว
น่าเสียดายมากจริงๆคือถ้าเรามาในช่วงที่อากาศเปิดนะครับ เราอาจจะมีโอกาสได้เห็นอะไรมากกว่านี้
อ่า
นะฮะ
แต่ตอนนี้
ก็
ไปดูกันนิดนึง
อธิบายรายละเอียดด้วย ยกตัวอย่างมาสามข้อ
มิว
เรียบร้อยแล้ว
จบกันโซน่าเสียดายจริงๆครับตอนนี้ ถ้าเรามาช่วงที่ฟ้าเปิดมันคงจะสวยแน่นอนผมมั่นใจมาก
มีแสงมีแสง
ก็ เริ่มมีแสงมาครับตอนนี้ นิดนึงกำลังดี
ไม่ใช่แสงเหนือนะ
แสงใต้ ไม่ใช่ละ
กะไว้แล้วเชียวไม่ต้องไม่เห็นเลยเลยลงมาข้างล่าง
นี่ พอได้เห็น
ประสบการณ์พวกนี้มาเยอะ
ไม่เยอะ
ก่อนอื่นก่อนอะไร
พอได้เห็นหุบเขา
ไม่หนักไม่หนักอ่ะ
เอาไว้ถ่ายวิดีโอได้
จากแสงบ้าง
เอาเอาเอา
ใจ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 
เหี้ย
เอ้ยมันพอใช้ได้นะ แต่ต้องหนักทำให้มันดีๆหน่อย
กู้อีกแล้วเหรอ
ถึง ND ก็โคตรโหด